ต้องบอกว่าในรอบที่ผ่านมาท่านขนส่งบอกว่า 20,000 กว่าบาทไปโชว์ไหมคะ โชว์อีกรอบหนึ่งหมายเลข 8 แล้วก็0 3 ตัวนะคะงย1นะคะงย โฟ8นะคะ แล้วก็งย9 5 9 5 5 9นะคะ
ในเรื่องของความหมายของหมวดอักษรนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับเป็นหมวดอักษรงองูยอยักษ์นะครับสื่อความหมาย เงินทองมั่งคั่งนะครับธุรกิจยั่งยืนซึ่งเป็นความหมายที่ผมเชื่อว่าไม่เพียงแต่พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับ ทุกคนที่ได้ทราบได้รับทราบข่าวสารก็จะเป็นที่น่าสนใจนะครับซึ่งงองูนี้ก็จะขึ้นต้นด้วยเงินทองอยู่แล้วนะซึ่งเป็น สิ่งที่ ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ต้องการของทุกๆท่านนะครับเนื่องจากว่าเป็นปัจจัยหนึ่งในเรื่องของการดำรงชีพดำรงชีวิตนะครับเพราะว่า เงินทองนั้น จะนำพาซึ่งทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับเงิน เที่ยวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของเงินทองที่มั่งคั่งนะครับคือการมีเงินทองที่ไหลมาเทมานั้นก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตที่สุขสบายนะครับส่วนท่านที่ประกอบธุรกิจนั้นก็จะทำให้มีธุรกิจที่รุ่งเรืองและก็ยั่งยืนครับอันนี้ก็หมวดอักษรก็ เหมาะสมมากนะครับความหมายนะก็เงินทองมั่งคั่งธุรกิจยั่งยืนนะครับผมท่านที่จะได้แผ่นป้ายหมายเลขทะเบียนรถหมวดอักษรงองูยอยักษ์ไว้ไปครอบครองอันนี้ก็ทางสำนักงานขนส่งป้ายทั้ง301หมายเลขซึ่ง ท่านที่ได้ ประมูลหรือว่าชนะการประมูลแล้วก็ได้หมายเลขทั้ง301หมายเลขไว้ในครอบครองนั้นก็นอกจากที่จะได้ แผ่นป้ายที่มีความสวยงามนะครับซึ่งเป็นป้ายกราฟิก ไว้ในครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์แล้วนะครับท่านก็ยังจะได้ ในเรื่องของการเสริมสิริมงคลให้กับแผ่นป้ายทะเบียนรถด้วยนะครับทั้งพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับก็มีประเพณีต่างๆทั้งในเรื่องของการลอยกระทงนะครับประเพณีสงกรานต์นะครับ และส่วนในเรื่องของ บ่งบอกถึงความเป็นเชียงใหม่อีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของดอกไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นในเรื่องของดอกทองกวาวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแผ่นป้ายที่สวยงามครับอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของความสวยงามของแผ่นป้ายหมายเลขทะเบียนรถของเชียงใหม่เรานะครับเป็นที่น่าสนใจของแทบจะทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะ คนของทางภาคเหนือนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับแผ่นป้ายทะเบียนรถเชียงใหม่เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเราไปจังหวัดไหนก็ตามในภาคเหนือนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นป้ายทะเบียนรถเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าชื่นใจนะครับว่า
งองูยอยักษ์นะคะในการประกวดไม่เกี่ยวกับเลขสวย
การจะยุติว่าท่านใดจะเป็นผู้ชนะในการเสนอราคานั้นก็คงจะต้องอยู่ในวันที่ 2 สิงหาคมนะครับที่จะถึงนี้นะซึ่ง จะมีการ สู้ราคากันทั้งในห้องประมูลและทางอินเทอร์เน็ตครับแต่ผู้ชนะการประมูลนั้นจะต้อง มีการแสดงด้วยการเคาะไม้นะครับจากห้องประมูลไหนเอาไปครอบครองนะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะสนใจและก็คงเป็นที่หมายปองและผมเชื่อว่าหลายท่านที่สนใจนั้นตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ลงทะเบียนเท่านั้นเองนะครับ
ต้องบอกว่าในรอบที่ผ่านมาท่านขนส่งบอกว่า 20,000 ที่มีวันแม่ก็คือ 12 สิงหาคม สามารถที่จะประมูล
การประมูลครั้งนี้เป็นครั้งที่ 35 นะซึ่ง ทุกครั้งที่เราประมูลนะครับเงินก็นำเข้าสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยประชาชนบนท้องถนนซึ่งทั้งหมดหน้าตอนนี้ของจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับเรานำเงินเข้าสู่กองทุนทั้งหมดรวมแล้ว700 กว่าล้านบาท รถท้องถนนก็ ตามที่เรียนไว้เมื่อกี้ก็ ตั้งเป้าหมายไว้28 ล้านนะครับ งองูยอยักษ์นะครับความหมายก็คือเงินทองมั่งคั่งและก็ธุรกิจ ยั่งยืนครับตรงนี้ก็เป็น ถือว่าเป็น ความหมายที่ดีนะครับแล้วสิริมงคลอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของแผ่นป้ายทั้ง301หมายเลขนั้นทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่เราได้ นำเข้าสู่พิธีเจริญพุทธมนต์โดยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค 7และเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพครับ